สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่นิดสิพาไปเก็บบักแอปเปิลข้างทาง ต้นข้างทางเด้อมากินกับอั่นแจ่วปลาแดกบองแซ่บๆยั่วๆมากินนำแม่นิดเด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลยแม่นิดไปขึ้นต้นบักแอปเปิลข้างทางว่าเป็นจั่งใด <laughs> มัน <laughs>
ถึงบ้านแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว มากินให้เบิงกินกับอัน แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกจำเลยเด้อจ้า อุ๊ยเฮีย แอปเปิลข้างทางของฟรี อืมแซ่บอืมอุตส่าห์ปีนเป็นลิงเป็นผางขึ้นไปเอา ได้มากกระตาหนึ่งแบบอืมรสชาติกำลังพอดี กินแทนบักม่วง อืม แจ่วปลาแดก เอาเป็นโตเลยพี่น้องเป็นตอนเลย อืม อืม กินแก่ห่อน อืม ต้นนี่แซ่บ อันนี้พันหน่อย พันนี่มันสิคือจังบอกท่าน อืม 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 แซ่บก็แอปเปิลซื้อตลาดเดี๋ยวพี่น้อง แอปเปิลที่ซื้อตลาดมันหวาน อืม สมกำลังดี กำลังพ่อได้หนีตา อืม ปลาแดกตอน อืม หัวหอม ใส่หัวหอมน้ำ อืม อืม มักเมืองนอกจังหนึ่งดีจังหนึ่งตรงที่ว่ามีผลไม้ป่าให้เฮาเก็บเป็นพวกแอปเปิลพวกพุ้นพวกพลัมแบบเฮาบ่ต้องปลูกเองมันเกิดอยู่ข้างทางเฮาไปเก็บมากินได้บ่มีไผว่า แต่อย่าไปเก็บอั่น อยู่เรือนเขาเจ้าสวนเขาเจ้าก็พอถ้าเป็นข้างทางน่ะเก็บไปโลด ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยเก็บกันดอก หล่นมาก็รก ซื่อๆ อืม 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 หันให้เบิ่ง อืม จะได้ตอนไปเก็บอ่ะบ่มีผู้ใดไปอ่ะถือกล้องให้เนาะแม่นี่ก็ตั้งกล้องแล้วก็ปีนขึ้นเอง ปีนขึ้นไปเป็นลิงเป็นข้าง อืม อันนี้คือกินหมกขั้น แต่มักอันนี้มากกว่าอันนี้แซ่บกว่า เผ็ดล่ะ หน่วยมันอาจจะบ่ได้สวยบ่ได้งามคือจั่งแอปเปิลตลาดเนาะแต่ว่ารสชาติตลาดยอมแพ้ อืมมากรอบ อืม อืม วางก่อน หมดละ อืม หน้าร้อนมันดีตรงนึงอัน เขามีผลไม้มีผักไว้ให้กินถ้าเฮาอั่น รู้จักหาเก็บหากินเนาะ บ่ต้องซื้อ อืม รสชาติ คือบักม่วงมันบ้านเฮาน่ะหน่วยนี่นะ อืม อิ่มแล้ว แจ่วปลาแดกเดี๋ยวจะไปกินมื้อหลัง จะได้ปลาแดกเป็นโต คลิปนี้แม่นี่ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ใครเบิ่งแล้วก็ขอให้กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นิดนำเด้อแม่นิดจะได้มีแฮงกำลังใจในการเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเฮาก็สิได้ สู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องสู้ไปด้วยกันแม่นิดไปแล้วเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนขึ้นไปบ่บ่มีผู้ใดผ่าน บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เนาะพี่น้องเบื้องต้นมันสูงไม่ได้ขึ้นไปเอา พุ่น เต็มเลย เต็มเลยเด้อจ้านี่นี่ แต่ว่าอันตรงต่ำๆมันจะแมง แต่มีแมงแต่ว่าถ้าสูงสูงถ้าสูงสูงนี่อัน จังอันหน่วยงามกว่า อ่ะ โอ้ย ลำบากแท้เออ ขาตั้งกล้องก็บ่เป็นใจ นี่ตำตำ ตำพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง